สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้เรามาภารกิจนะครับ เรามาภารกิจกับป้าแตนนะครับ ไปสกลนครกกอกโกบอนโอ้หลายที่นะ หลายที่เดี๋ยวรอดูคลิปนะครับ รอดูคลิป เอ็มก็เป็น พลขับนะครับให้ป้านะ วันนี้นะครับ เติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันก่อน ถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้ว สกลนครนะครับ สวัสดีครับ พาป้ามา ทำธุระนะครับ หลายอย่างเลยนะวันนี้ ที่สกลนครนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านชาริสาผ้าคามนะ สวยๆทั้งนั้นเลย บรรยากาศในร้านนะฮะบรรยากาศในร้าน ถนนผ้าคามนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนผ้าคาม สกลนครนะครับผม ก็วันนี้ก็เป็นพลขับให้ป้านะครับ คนขับ กีก็ไปเอาสบู่มานะครับ สบู่มาเต็มหลังรถ นี่เรียบร้อย ภารกิจ หลายภารกิจนะวันนี้เอาของมาแล้วนะ ก็ อัปเดตนะครับ อัปเดตล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางที่จำปาดงนะครับ แล้วก็ พาป้ามาธุระนะครับ ก็มาธุระทางสกลนครกกอกนะเห็นว่าจะไปกกอกด้วยนะครับ ไปกกอกด้วย บรรยากาศสดๆหน้าร้านนะครับ ป้าก็เข้าไปข้างในนะกับแอดแอนนะครับกับแอดแอน เอ็มรอ standby อยู่ที่รถเนาะเราถ่ายบรรยากาศ ด้านหน้า ร้านให้ดูนะครับที่สกลนครนะครับอากาศ ที่สกลนคร ก็เรียนเชิญนะเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะวันที่9วันที่10นี้ที่ จำปาดงนะครับงานองค์ปู่ปาริจิตครั้งที่3นะครับ คึกคักมากนะปีนี้ทุกคนตั้งใจ ทุ่มกำลังแรงกำลังใจนะครับ เตรียมงานเพื่อต้อนรับ พี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปนะลงคลิปเยอะๆนะวันนี้ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่3นะคลิปที่3ของวันนะครับพาป้ามาธุระ มาตัดชุดนะมาตัดชุดสวยหล่อนะเมื่อกี้ก็ชุดลุงนะชุดลุง มาเทียบไซส์นะครับ ชุดของลุงมาเทียบไซส์ ป้าก็วัดตัวนะครับป้าก็มาวัดตัวตัดชุดสวยๆนะครับ
จริงๆก็ชุดเนี้ยเอาไว้เป็นชุดลำเหมือนอยากได้แล้วถามเพื่อนกัน เอาไว้ลำตอนเย็น
อืม
คือแบบชุดแบบไม่ต้องอะไรแบบธรรมดาบ้าน
ครับผม
ชุดนี้ คือลำตอนเย็นเพื่อเตรียมจะลำ
ลำวันที่10
ใช่ สวย ตอนนี้เราใส่มันเป็นเรายังไม่ได้นะทุกคน แต่มันก็สวย
สวยนะสวยป้า
สวยใช่
แล้วใส่เดินว่า
FC ชอบเลยเลยนี่ลงคลิปนี้ไปเนี่ย ป้าชุดนี้แหละ
พับป่องกันทุกคน แต่ก็สวยแต่มันแบบกางเกงก็ได้นะเราตอนวันที่เราตอนเช้าใส่บาตรนะ กางเกงก็ได้เนี่ยกางเกงสะดวกแล้วสวย กางเกงแล้วก็ ที่เป็นเสื้อแบบเราก็ไปเลือกเสื้อข้างนอกได้ เพื่อมีชุดหลายแบบไง แต่ว่า ชุดเนี้ย ชุดนี้ไซส์ไหนใส่ได้คะ มีคนจองหรือยัง
ชุดนี้ลูกค้าสั่งตัดค่ะ
ต่างๆใช่ไหมคะ เสียดายมากเลยสั่งตัดแล้ว
แต่นี่ไงตัวนี้นี่
ใช่ตัวนี้
ป้าแตนต้องลองก่อนว่า อก34ใส่ได้ไหม
ใส่ได้ค่ะเอา30ใส่กับ
ผ้าถุง
ผ้าถุงนี้ โอเค
เอ๊ะตัวตะกี้ไปไหนแล้ว
ตัวกี้ ทำห้อยไว้หรือเปล่า
อันนี้ป่ะ ใช่ใช่
โอเคใส่แบบนี้ ใส่ลำไงใส่ลำตอนเย็นแต่ลำตอนเย็นแต่ลำยังไม่ซ้อมเลย อีกสอง
<laughs> ไม่ต้องซ้อมป้าไม่ต้องซ้อมป้ามีพื้นฐานอยู่แล้ว
ชุดตอนเย็น
แอนน่าจะใส่ชุดนี้นะ
อุ๊ย
สวยนะเนี่ย
ละ เข้ามาได้ครึ่งเอวอะ
นี่สวยจริงนะ
เอวเขาเล็กนิดเดียว
FC ใครชอบนะเนี่ย
น่ารัก
น่ารักดีนะครับชุดราตรีชุดออกงาน
ชุดเราน่ารักแบบไหนเหมาะกับแบบไปนี่
เป็นชุดใส่ทำงานค่ะ
ใช่
ชุดสาวๆออฟฟิศ
สาวออฟฟิศ
ชอบเลยเดินเข้ามา
ป้าแตนลองเสื้อนะ
นี่นะครับเบอร์ร้านนะใครสนใจ ชาลิสา ผ้าคราม โทรมาสอบถามได้นะครับ
โอเค มาเข้าไปหาข้าวแล้วแอน ยาวค่ะ แขนยาวน่าจะโอเคกว่า ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
<laughs> จัดจัดจัด
นะ ไปทำงานไปบางลง
ป้าลองชุดแล้วนะครับผม
นี่แขนยาว
เปล
แขนยาว
ยาวมันไซส์เดียวกันที่ลุงหรือว่าเล็กกว่าหน่อยนึง
เดี๋ยวจะทำดู
เพราะลุงสามารถไปจักกันแล้ว
หลายทรง หลากสไตล์มาดูด้านนอกบ้าง นี่ สวยๆทั้งนั้นนะครับผม ใครสนใจนะครับก็ตามเบอร์โทรนะครับตามเบอร์โทรนี้เลย ของผู้ชายก็มีนะครับนี่เป็นทรงสไตล์ผู้ชาย โอ้สวยงามสวยงามโอ้นี่ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะอีกสไตล์หนึ่ง